ครอบครัวนี้กำลังจะต้องแยกกันแล้ว ขนาดเงินยังช่วยอะไรไม่ได้เลย มีแค่ความรักเท่านั้นแหละที่ช่วยได้ คุณพ่อคุณแม่คู่นี้ชอบทะเลาะกันเสมอเลย แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าจะจริงจังมากเลยล่ะ โซฟีเป็นคนที่ขี้โมโหมาก ทอร์นาโดลูกนี้จะทำลายทุกอย่างที่ขวางทางเธอเลย แจ็ค นายนี่มันปีศาจร้ายชัดๆ ออกไปจากบ้านของฉันเลยนะ โอ้ อย่าลืมของของนายด้วยล่ะ แล้วอย่ากลับมาอีกนะ ไปนอนข้างถนนเลยไป แจ็ค ที่รัก นี่มรดกของนายก็แล้วกัน เอาไปเลย ดูเหมือนว่าคราวนี้โซฟีจะไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เยี่ยมเลย อย่างน้อยลูกสาวของฉันก็ยังอยู่ด้วย พ่อคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ หนูช่วยเองค่ะ หนูมาแล้วค่ะ หนูช่วยยกมันขึ้นหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะเลียน่า พ่อรู้ว่าหนูต้องไม่ทิ้งพ่ออยู่แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าครอบครัวจะแตกสลายไปแล้ว แต่พวกเราจะลืมเรื่องลูกสาวไปไม่ได้หรอกนะ มาจัดปาร์ตี้ให้เธออย่างสมเกียรติหน่อยดีกว่า เลียน่าต้องมีความสุขมากเลย ถ้าเธอได้เจอเพื่อนแบบนี้น่ะ สาวเจ้าของวันเกิดมาแล้วล่ะหวัดดีจ้าหนุ่มๆ พ่อคะ พ่อเจ๋งที่สุดเลย ว่าแต่ไม่มีใครชวนคุณแม่เลยเหรอเนี่ย เลียน่าเธออยู่ไหนกันนะ นี่มันสายแล้วนะ แล้วของขวัญมันก็เปิดเองไม่ได้แล้วนะ คุณแม่คงรอได้ละมั้ง โอ้ไม่นะ ทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์เลยอะ เลียน่าต้องโดนลักพาตัวไปแน่เลย ฉันทำไงดีอะ งั้นเรามาสนุกกันหน่อยดีกว่า คุณแม่ต้องไม่ยอมให้จัดปาร์ตี้แบบนี้แน่นอน แต่คุณพ่อก็พร้อมเสมอแหละเขาใจดีมากเลย ดูเหมือนว่าจะมีแขกมาเพิ่มแล้ว ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคน คุณแม่เธอมาช่วยลูกสาวของเธอแล้วล่ะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้สินะ แจ็คอีกแล้วเหรอเนี่ย เขาพยายามจะรั้งตัวเลียน่าเอาไว้ ไม่มีทาง คุณแม่ก็รู้วิธีที่จะสนุกแบบนี้เหมือนกัน รอแป๊บนะจ๊ะหนุ่มๆ พวกเรามีดารามาด้วยล่ะ มาต้อนรับเธอกันหน่อยเร็ว ว้าว นี่มันบิลลี่ไอลิชนี่นา แม่คะ แม่เจ๋งที่สุดเลย ดูเหมือนว่าปาร์ตี้เนี้ยจะสนุกกว่าเดิมเยอะเลย แม่คะ พ่อคะ ทุกคนเจ๋งมากเลยค่ะ ตอนนี้อย่าไปทำให้ลูกสาวเสียใจเลยดีกว่านะ ตอนนี้เลียน่าเธอโตแล้วล่ะ ถึงเวลาที่เธอจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว หนูคิดว่าคฤหาสน์หลังนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ แม่คะ มันเยี่ยมสุดๆเลย โชคดีมากเลยเนอะ มันกำลังประกาศขายอยู่เลยละจ้ะ แต่ดูเหมือนจะมีคนมาซื้อแล้วนะ โอ้โซฟีเธอมาช้าไปนิดเดียวเอง แจ็คนำเธอไปอีกแล้วล่ะ คุณเห็นนั่นไหมล่ะครับโซฟี ตอนนี้ผมมีบ้านใหม่แล้วนะ คุณก็อยู่บ้านหลังเก่าของคุณไปเถอะ คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันอีกแล้วอะพอกันที เลียน่า เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ หนูจะไปไหนล่ะลูก โถเอ้ย สงสัยฉันต้องขายบ้านนี้อีกรอบแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่ของฉันนี่น่าเบื่อสุดๆเลย เดินกลับบ้านเองก็ได้ เลียน่าจ๊ะ อย่าดื้อไปเลยนะมานี่เถอะจ้ะ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เลิกแย่งหนูกันได้แล้วค่ะ หนูเบื่อเรื่องนี้แล้ว หนูไม่ไปกับใครทั้งนั้น แจ็คพยายามจะทำให้ลูกสาวของเธอประทับใจด้วยศิลปะ นิทรรศการนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณพ่อคะดูนั่นสิ รูปภาพนั้นดูดีมากเลยค่ะ มันน่าสนใจมากเลยเนาะ ใช่แล้วค่ะ เหมือนกับเพชรล้ำค่าของโลกนี้เลย แถมราคาก็เหมาะกับผลงานชิ้นเอกมากเลยล่ะ แล้วคุณพ่อมหาเศรษฐีก็พร้อมจะทำทุกอย่างอยู่แล้ว งั้นพวกเราเอารูปนี้แหละครับ พ่อคะ พ่อเจ๋งที่สุดเลยอะขอโทษทีนะคะ แต่คุณผู้หญิงคนนั้นซื้อรูปนี้ไปแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าโซฟีเธอชอบศิลปะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีทางหรอกนะ ส่งมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยโซฟี อย่าฝันไปเลยจ้ะแจ็ค พ่อคะแม่คะ ระวังหน่อยค่ะ อุ๊ปส์ ทำไมทุกคนต้องทำทุกอย่างพังตลอดเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยเข้าใจกันเลยล่ะ พวกเขาทำตัวเป็นเด็กเสมอ ฉันอยากให้พวกเขาดีกันจัง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ สงสัยต้องใช้วิธีการลักพาตัวหน่อยแล้ว พวกเขาจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันสักที แล้วพวกเขาก็จะได้มีเวลาคุยกัน อันตรายแบบนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้น โอ้สงสัยฉันจะเพ้อเจ้อเกินไปหน่อยแล้ว สงสัยเลียน่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเธอเองแล้วล่ะ แม่คะ หนูว่าแม่พูดมากเกินไปแล้วค่ะ พ่อคะ พ่อก็เงียบได้แล้ว ทุกคนเงียบกันได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าทุกคนยังไม่เงียบกันอีก หนูมีกุญแจมือด้วยนะ ขอโทษทีนะจ๊ะลูกรัก พวกเราไม่ได้ตั้งใจทำให้หนูโมโหเลย งั้นเรามาสงบศึกชั่วคราวเพื่อเลียน่าก็แล้วกัน วันนี้เป็นวันเกิดของเลียนานั่นหมายถึงนี่เป็นเวลาสำหรับของขวัญ ลูกรัก นี่ของลูกเลยนะจ๊ะ โอ้พ่อคะ นี่มันหนักมากเลยอะ บางทีคุณแม่อาจจะมีของขวัญที่เจ๋งกว่านี้หน่อย ทองคำอีกแล้วเหรอเนี่ย ธรรมดาสุดๆ งั้นเรามาเริ่มแข่งขันกันเลยดีกว่า ใครจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าจะเสมอกันไป หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่สามารถใช้เงินมาชนะใจหนูได้หรอกค่ะ ไหนมากินเค้กกันหน่อยไหมจ๊ะเลียนา โอ้ไม่นะ กินให้อร่อยนะคะคุณแม่ พ่อก็ไม่ควรจะหัวเราะหรอกนะคะ พ่ออยากกินเค้กหน่อยไหมคะ สงสัยคุณพ่อคุณแม่จะมีปัญหาแล้วล่ะ หนูไม่อยากเจอหน้าใครอีกแล้ว เค้กมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงแจ็คกับโซฟีพวกเขาก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเธออยู่นะ พวกเขาเลยต้องตัดสินใจร่วมกัน คุณพ่อคะ ขอหนู ตัดผมหน่อยได้ไหมคะ
Oh.
ไม่ได้หรอกนะจ๊ะลูก ทำไมไม่ไปถามแม่เขาล่ะ ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ดูเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่เข้าใจเธอเอาซะเลย แต่อย่าทำให้เลียน่าโมโหเลยจะดีกว่านะ แค่นี้เธอก็มีปัญหาพอแล้วล่ะ
Hmm.
โอเคแจ็คให้เธอทำไปเถอะนะ
Mhm.
เลียน่าหนูตัดผมของหนูก็ได้จ้ะ แต่ต้องไปตัดที่ร้านซาลอนนะ เย้ ฉันมีคุณพ่อคุณแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย หนูอยากตัดผมออกนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ทำให้มันดูแฟนซีหน่อย ได้เลยค่ะ ในร้านซาลอนสุดหรูแบบนี้ ลูกค้าก็ถูกเสมอเลยเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าผลลัพธ์จะเยี่ยมไปเลยล่ะ ก็ดูดีอยู่นะจ๊ะเลียน่า เยี่ยมมากเลย คุณพ่อคุณแม่คะ มีทรงผมใหม่แบบนี้ก็ต้องทำหน้าใหม่ด้วยนะ แหม ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ happy ให้เต็มที่ไปเลยจ้ะ ว้าว แต่ไม่ต้องทำหน้าใหม่ขนาดนี้ก็ได้มั้งเลียน่าหนูสวยจนจำไม่ได้เลยลูกแบบนี้ท่าจะไม่ดีแล้วมั้งฉันอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้บางทีลูกค้าสุดร่ำรวยก็เรื่องมากแบบนี้แหละแต่บางครั้งการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปก็ไม่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะเลียน่าลูกรักดีใจจังเลยที่หนูกลับมาแล้วพอว่าผมยาวแบบนี้ก็เหมาะกับหนูแล้วนะแหมดูเหมือนว่าคราวนี้คุณพ่อคุณแม่จะตกลงกันได้แล้วล่ะ มีของขวัญอีกแล้วเหรอเนี่ยเลียน่าเธอพร้อมจะจ่ายเงินทั้งหมดของเธอถ้ามันทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเธอกลับมาอยู่ด้วยกันน่ะพ่อคะดูรูปของทุกคนสิคะคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกันมากเลยนะคะเรามามีความสุขแบบนี้กันเหมือนเดิมดีกว่าค่ะเพื่อหนูเลยนะจ๊ะเลียน่างั้นเราไปกินมื้อค่ำด้วยกันดีกว่าดูเหมือนว่าคืนนี้ก็จะเป็นค่ำคืนที่ดีอยู่นะคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ทะเลาะกันเลยล่ะคุณพ่อคะดอกกุหลาบหน่อยไหมคะมันสวยอยู่นะจ๊ะลูกรักโอ้พ่อคะพ่อไม่เข้าใจหนูเลยอะเก็บตังค์ด้วยครับ มาแล้วครับตอนนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะต้องตกลงกันอีกนานเลยล่ะว่าใครจะเป็นคนจ่ายตังค์สงสัยค่ำคืนนี้จะพังลงแล้วคุณพ่อคุณแม่คะจะไปไหนกันล่ะคะนี่แหละดราม่าของครอบครัวแต่ยังไงก็ต้องจ่ายบิลอยู่ดีนะ โอ้ไม่นะเลียน่าเธอไม่ได้เอาเงินมาเลยด้วยนะสิสงสัยเธอจะต้องทำงานแล้วล่ะลูกสาวของมหาเศรษฐีไม่ค่อยได้ทำเรื่องแบบนี้เท่าไหร่หรอกนะ ดีมากเลยล่ะที่ได้เห็นเรื่องแบบนี้ ตอนที่เลียน่าเธออยากจะดูหนังนั้นคุณพ่อเขาก็พร้อมที่จะซื้อตั๋ว VIP ให้เสมอ พวกเขาไม่อยากให้มีใครอยู่ในโรงหนังน่ะ นอกจากโซฟีเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยโอ้ต้องเป็นแผนของเลียน่าแน่เลย เธออยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเธอกลับมาดีกันน่ะบางทีวิดีโอพวกนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาดีขึ้นก็ได้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขกันมากเลยความทรงจำแบบนี้มันดูดีเสมอแหละตอนที่โซฟีสะดุดล้มมันตลกมากเลยอะนี่นายขำอะไรของนายอะตอนนั้นมันเจ็บจริงๆนะ ดูเหมือนว่าแผนนี้จะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ นายกล้าดียังไงฮะแจ็ค ฉันไปก่อนละ กินป๊อปคอร์นของนายไปเลย โซฟีเธอโกรธมากเลยล่ะ พ่อคะพ่อทำอะไรของพ่อนะคะทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วเชียว มีของมาส่งครับมาเปิดแล้วจ้าเออนี่ของฉันเหรอสวยมากเลยอะ โซฟีเธอมีชู้เหรอเนี่ยสงสัยคุณพ่อต้องถามให้รู้เรื่องหน่อยแล้วนายเป็นใครกันเนี่ยคุณผู้ชายครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมแค่พนักงานส่งของอะ แล้วนี่มันดอกไม้จากใครกันน่ะ ไหนมาดูหน่อยสิ จากแจ็คสุดที่รักงั้นเหรอนี่นายส่งมางั้นเหรอไม่มีทางอะใครทำเรื่องนี้เนี่ยสงสัยต้องเป็นเลียน่าอีกแล้วแน่เลย ดูเหมือนว่าเธอจะต้องจ่ายเงินให้พนักงานส่งของเพิ่มแล้วล่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทะเลาะกันเรื่องดอกไม้อยู่ดี นี่มันเสียเวลาสุดๆคุณพ่อคุณแม่เขาทะเลาะกันได้เสมอแหละ ขอโทษทีนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ครอบครัวของเราพังทลายไปแล้วล่ะ ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มกับเรื่องใหม่ๆแล้ว โซฟีเธอมีนัดไปดูหนังกับคู่เดทคนใหม่ของเธอด้วย แจ็คก็มีคู่เดทคนใหม่ของเขาเหมือนกัน โซฟีคงจะต้องเสียใจที่ทิ้งเขาไป ป๊อปคอร์นไหมครับ มีแค่อันเดียวเนี่ยนะ ไม่เอาดีกว่าจ้ะ ขอเมนูด้วยนะครับ รีบส่งมาให้ฉันเลยนะ ว้าว ดูเหมือนว่าเดทเนี้ยจะต้องทำให้มหาเศรษฐีอย่างเขาล้มละลายแน่เลย โอ้ไม่นะ อย่ามาแตะตัวฉันตั้งแต่เดทแรกนะ แต่สำหรับแจ็คนั้นดูเหมือนเขาจะอยากจูบเธอมากเลยล่ะ แต่สงสัยว่าคู่เดทของเขาจะสนใจอย่างอื่นมากกว่า ท่าทางพวกเขาจะเข้ากันไม่ได้เลย แต่โซฟีเธอไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอะเธอเป็นคนที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ การเผลอหลับในเดทแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะ แจ็คเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เขาน่ารักและทำตัวดีเสมอ คุณจะนั่งเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ผมต้องการโซฟีกลับมาเดี๋ยวนี้เลย และดูเหมือนว่าแจ็คเขาจะมีแผนแล้วล่ะ งั้นพวกเราเข้าใจกันแล้วนะ เต็มที่ไปเลยพวก ครอบครัวของฉันเป็นเดิมพันเลยนะ แผนของพวกเราง่ายมากเลยล่ะ เดี๋ยวนายก็เข้าไปขโมยกระเป๋าของโซฟีนะ แล้วเดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเอง เขาเข้ามาช่วยเจ้าหญิงของเขาอย่างกับอัศวินขี่ม้าขาวเลย แจ็คระวังด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงครับที่รัก
อะฮะ
เดี๋ยวผมสอนบทเรียนให้เขาเอง ส่งกระเป๋าคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นายรับเงินของนายไปได้แล้วล่ะ ชู นี่กระเป๋าของคุณครับโซฟี โอ้แจ็ค คุณนี่ฮีโร่ตัวจริงเลย สุดท้ายครอบครัวนี้ก็ได้กลับมาดีกันสักที คุณพ่อคุณแม่คะ ทุกคนเจ๋งที่สุดเลยค่ะ อย่าทะเลาะกันอีกเลยนะคะ คุณชอบเรื่องราวของครอบครัวนี้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow